สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนกรกฎาคมปี 66 นะคะ เดินทางมาถึงคิวของชาวมีนกันแล้วค่ะ ค่ะช่องเมเม่ชาแนลนะคะ สามารถดูได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ไม่ fix นะคะ แล้วก็การแบ่งวันที่เนี่ยแบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยนะ ถ้าสนใจจะดูส่วนตัวก็ add ไลน์ได้เลยนะคะ รอรักเก่านี้หมายถึงคนที่เลิกกันขาดแล้วนะคะ แต่ว่ายังอยากรู้ข่าวคราวหรือว่ายังอยากจะกลับมาคบหากัน ถ้าคุณแค่ทะเลาะกันแบบยังมีคาราคาซังกันอยู่อะยังไม่ได้เลิกกันขาดเนี่ย เมย์แนะนำให้คุณดูไปดวงทั่วไปนะคะ จะแม่นยำกว่าเนาะ ส่วนใครถ้าเลิกกันแล้ว แล้วก็ไม่อยากรู้เรื่องคนเก่าแล้วนี่ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปดูดวงคนโสดก็ได้นะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ กล่องแรกก็จะเป็นตัวตนของชาวมีนนะคะ กล่องที่2เป็นตัวตนคนรักเก่าค่ะ นะไพ่สลับข้างกันได้นะคะ ปรับเอาเองได้เลยเนาะ ตรงกลางเป็นบทสรุปนะคะ ท้ายสำรับนะคะ เป็น The Devil ขึ้นมากับหัว นี่ถือว่าดีนะ ถ้าก่อนหน้านี้เคยมีความโชคร้ายการเข้าใจผิด หรือว่าบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้คุณต้องแตกแยกกันเนี่ย ไอ้พลังงานไม่ดีเหล่านั้นเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไปนะคะ ก็จะ มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นเนาะ ค่ะ มาดูตัวคุณนะ คุณได้ไพ่The Fool ขึ้นมากับหัวนะคะ มีอัศวินถือเหรียญ 5ถ้วยกับหัว แล้วก็ Ace of Cups ที่ขึ้นมากับหัว ช่วงนี้ตัวคุณก็ยังไม่ได้ move on แบบ 100% นะคะ ไม่ได้อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครนะคะ แล้วก็ในเชิงความรักเก่าแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณน่ะใจนึงก็อยากที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสแฟนเก่า แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจเนาะ คุณได้ไพ่5ถ้วยกับหัว แปลว่าคุณไม่ได้อยู่ในสภาวะที่แบบว่าอึมครึม เศร้าเสียใจ หรือว่ามีความวิตกกังวลนะคะ เพียงแต่คุณยังไม่ได้แบบสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครได้ หรือว่ายังไม่สามารถที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้เท่านั้นเอง แต่ไอ้เรื่องของความรู้สึกเสียใจหรือว่าความรู้สึกโกรธอะไรเงี้ยมองว่าไม่มีแล้วนะคะไพ่ Ace of Cups ที่กลับหัวนะคะ ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์เก่าตอนนี้ถ้าให้กลับมารักกันเหมือนเดิมเลยเนี่ย คุณยังต้องการเวลามากกว่านี้นะคะ ยังไม่สามารถที่จะทำได้นะ ทีนี้เรามาดูนะคะ แฟนเก่าคุณนะ เขาได้10ถ้วยกลับหัวนะคะ เขาได้3ถ้วย The Hierophant แล้วก็มี10ดาบที่กลับหัว เลิกกับคุณไปไม่ได้ทำให้เขามีความสุขนะคะ เขายังไม่สบายใจอยู่เนาะ ปัญหาเก่าๆนะคะ ยังทำให้เขารู้สึกไม่ดี แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นรักแท้ของเขานะคะ ที่เหมือนกับพอเลิกกันไปแล้วทำให้ความฝันมันพังทลายนะคะ สิ่งที่เขาคิดในตอนนี้คือเขาอยากที่จะมีโอกาสได้กลับมาปรองดองกันเหมือนเดิมนะคะสามถ้วยเนาะการกลับมาพูดคุยกันดีๆนะคะถึงแม้ว่าอาจจะพัฒนาไปเป็นแฟนเหมือนเดิมไม่ได้แต่ก็อยากที่จะญาติดีต่อกันนะคะแล้วก็ The Hierophant ก็หมายถึงคนที่โตขึ้นมีความคิดที่ดีขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะอันนี้ถือว่าดีนะ ทีนี้มาดูบทสรุปนะคะของเดือนนี้ มีราชินีถือดาบกลับหัวนะคะมี8เหรียญกลับหัวนะคะมี Justice นะคะขึ้นมากับหัวแล้วก็มีราชินีถือถ้วยเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกเนาะต่างฝ่ายต่างหวั่นไหวอ่อนไหวนะคะต่อความสัมพันธ์เก่าที่จบไปแล้วอาจจะยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนเนาะการกลับมาง้ออะไรเงี้ยมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะความสัมพันธ์ที่มันเคยมั่นคงมันยังไม่สามารถกลับมาได้ทันทีทันใดแล้วก็ยังรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งอะนะคะที่อาจจะทำอะไรผิดไปเหมือนกับมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์แล้วก็ยังเคลียร์ตรงนั้นไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณสองคนมีพลังงานราชินีถือถ้วยก็หมายถึงความรู้สึกที่ดีความผูกพันนะคะ เรื่องราวดีๆความจริงใจอะไรต่างๆที่มีให้แก่กันเนี่ยยังคงอยู่ดังนั้นอยากจะบอกว่าหน้าไพ่แบบนี้มันยังเปิดกว้างอยู่มากๆเลยที่สักวันหนึ่งเนี่ยนะคะในอนาคตเนี่ยคุณสองคนจะได้วนกลับมาแล้วเริ่มต้นกันใหม่นะคะเพียงแต่ว่าในตอนนี้ก็อาจจะต้องให้เวลาตัวเองแล้วก็ให้เวลาแฟนเก่าก่อนนะคะประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่ดีเลยนะคะเดี๋ยวเรามา ดูไพ่โลคอลกันต่อเลยนะ This could be the one นะคะ Heart to Heart Conversation แล้วก็ Healing from Issue ค่ะไพ่ขึ้นมาตอกย้ำนะคะว่า เรื่องราวที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะกับความสัมพันธ์ของคุณที่จบไปแล้วเนี่ยมีโอกาสจะได้วนกลับมาเปิดอกคุยกันนะคะได้เคลียร์ใจแล้วก็ เยียวยาปัญหาเก่าๆแก้ไขปัญหาเก่าๆนะคะตรงนั้นได้มีการให้อภัยกันได้นะคะ This could be the one คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณอาจจะสามารถต่อกันติดนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าคุณอยากจะไปต่อกับเขาแบบไหนอยากเป็นเพื่อนกันหรือว่าอยากกลับมาเป็นคนรักนะคะ พลังงานมันเปิดกว้างให้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำปิดท้ายกันนะคะจาก Angel Answer นะ Choose a new direction นะคะ you are ready แล้วก็ opportunity ต้องลองเปิดใจนะคะ หาวิธีการใหม่ๆในการรับมือกับปัญหาเก่านะคะ ที่เกิดขึ้นเนาะ เริ่มตั้งแต่เปลี่ยนทัศนคติของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่มีต่อความรักหรือว่าความสัมพันธ์เนาะ you are ready คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะลงมือทำก็คือว่าลงมือแก้ไขปัญหานะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนทัศนคติอย่างที่เมย์บอกนะคะ แล้วก็ move on กับตัวเองนะ opportunity ก็หมายถึงโอกาสยังมีอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาตอกย้ำนะ เพียงแต่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างต้องการเวลาเท่านั้นเองนะคะ ก็ควรที่จะ move on นะคะ ดูแลในเรื่องที่เราทำได้ อะไรที่เรายังไม่แตะต้องไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางไปก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวมีนแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะคะ ที่แบบสั้นๆ กระชับแบบนี้นะ ก็ฝากคุณกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมเม่มาแนะนำหินเบริลนะคะ เป็นหินมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วย หินชนิดนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ค่ะ ทำให้คุณมีบุคลิกที่น่ารักสดใสนะคะ แล้วก็คิดบวก ทำให้เกิดความสามัคคีกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แล้วก็หินชนิดนี้ยังช่วยให้คุณมีสติ มีความคิดสร้างสรรค์ ทำให้เป็นคนที่ทำงานเก่งขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี rose quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด 3 เส้น 3 ขนาดนะคะ rose quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ 7.5 มิลนะคะ 9.5 มิล แล้วก็มี 14 มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น rose quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยยังไงติดต่อ add ไลน์ได้ที่ชโย_stone ได้เลยนะคะ เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชายโย_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ